สวัสดีครับ ผมกุลัมครับ ผมมาจากประเทศอินโดนีเซียครับ วันนี้ผมอยากสอนคุณเกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซียครับ วันนี้ผมอยากพูดเกี่ยวกับทักทายของภาษาอินโดนีเซียครับ โอเค Let's get started. Hai ในภาษาไทย สวัสดีครับ Hai สวัสดีครับ Selamat pagi สวัสดี Selamat pagi สวัสดี Selamat siang สวัสดีตอนบ่าย Selamat siang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam สวัสดีตอนเย็น Selamat malam สวัสดีตอนเย็น Apa kabar คุณสบายดีไหม Apa kabar คุณสบายดีไหม โอเคเอ่ออันนี้ทักทายของภาษาอินโดนีเซียครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ